นี่มารับรางวัลอะไรคะ
วันนี้เอ่อได้รับรางวัลเป็นรางวัล Rookie Award ครับผมใช่ ก็เป็นเอ่อเรียกว่านักแสดงซีรีส์หน้าใหม่ใช่ซีรีส์หน้าใหม่
หน้าใหม่จริงหรือเปล่า
ซีรีส์หน้าใหม่
ครับ
เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเวทีนี้ถือว่าเป็นแบบเวทีใหญ่เลยแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ใช่ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางเอ่อ Japan Expo Thailand Award นะครับผมแล้วก็ทางเอ่อเอกอัครราชทูตด้วยที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็จริงๆรู้สึกทั้งเอ่อ Amazing ด้วยว่าเอ่อวัฒนธรรมไทยของเราแบบว่าส่งไปถึงทางประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าจริงๆพวกเราเราคนไทยเนี่ยชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วทั้งอาหารทั้งการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็จริงๆรู้สึกดีใจที่มีแฟนๆญี่ปุ่นชื่นชอบพวกเรา
แล้วกันล่ะคะ
เช่นเช่นเช่นเดียวกับแม็กเลยครับ
ไม่เดี๋ยว <laughs> ก็คือลอกคำตอบน้องเลย
ใช่ครับก็เลย ใช่คำตอบน้องเลยน้องตอบดีมากครับก็ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าการก็เป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วอาหารญี่ปุ่นหรือหลายๆอย่าง
อ่าใช่ครับ
วันนี้ก็ได้มาก็ดีใจ
ความที่แบบว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนโตมากับเรื่องราวของญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยของเรามีความสัมพันธ์อะไรยังไงบ้างเวลาพูดถึงญี่ปุ่นนึกถึงอะไรบ้าง
แก้ก่อนไหม แก้ก่อน จริงๆของแม็กเนี่ยแม็กจะชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากฮะคือแม็กชอบกินพวกเอ่อซูชิมาปลาแซลมอนหรือว่าเอ่อจริงๆถ้าโตมาเนี่ยก็คือโตมากับการ์ตูนญี่ปุ่นเลยพวกโคนันอะไรเงี้ยโดเรมอนนี่คือแบบว่าเราดูมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังชอบดูอยู่แล้วก็ยังชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ไปตลอดอะไรเงี้ยฮะก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมาก
อ่าพี่เจมส์ก็คล้ายๆแม็กเลยก็คือชอบชอบอาหารแล้วก็ชอบอนิเมะด้วย
ใช่ใช่เป็นการ
อ่
ใช่ไซตา
ชอบดู
า
มะอะไรอย่างนี้แบบว่าดูอนิเมะญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใช่
มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็วันวันพันแมน เฮ้ยจริงมีหลายเรื่องครับแต่ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วกล้องเยอะเกิน
เออใช่อ่ะอ่าฮะ
ครับ
อ่ะอ่ะถามถึงผลงานค่ะของเราเนอะซีรีส์ที่จบไปก็เรียกว่าแบบทุกคนก็ยังแบบว่าชื่นชอบอยู่เนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เอ่อจริงๆตอนนี้ซีซั่นหนึ่งเราจบไปแล้วเนาะใช่ตอนนี้ก็รอครับรอซีซั่นสองอยู่ตอนนี้กำลังแบบว่ามีการปรับแก้บทอะไรอย่างงี้ใช่ก็ต้องรอดูกันต้องรอดู
ก็ของเราก็นอกจากซีรีส์เรื่องนี้เนาะคือของการก็ยังมีเอ่อสองเรื่องก็คือฝนล้าฤดู
อ่าใช่พี่กัสก็มี
อ่า
ทาง โมโนนะครับแล้วก็เอ่อ Club Friday ครับเอ่อน่าจะ on มีนา
ใช่ก็รอ
เร็วๆนี้
รอดูเลยพี่กัส
ใช่ครับก็มีสองเรื่องครับ
เมื่อกี้พี่กัสแอบกระซิบมาว่า Club Friday แบบเดือดมากเดือด
อ่า
ใช่
เดือดมาก
แซ่บ
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะเร็ว
แซ่บมาก
spoil ก่อนเลยรอดูเพราะว่าใกล้แล้ว
แซ่บมากแล้วก็แรงมากอยากการเล่นกับพี่เป้ยแล้วแล้วก็มีน้องแอนนาเสือ
อ่า
ใช่ซึ่งการก็คุยกับพี่เป้ยก็ถามพี่เป้ยว่าเออเคยเล่น Club Friday ไหมเขาบอกว่าเออเคยเล่นแล้วบอกว่าแล้ว love scene เยอะไหมเขาบอกเยอะนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยเยอะสุด
เยอะสุด
ใช่ก็ ก็ก็มีก็มีทุกซีนอ่ะ
เออ เออ
เกือบทุกซีนอะไรเงี้ย
เราพูดถึงคำไฟแดงแล้วมันก็ต้องมีตรงนี้ ด้วยถูกไหม
ก็
แน่นอน Club Friday ไม่พลาดนะ
ก็ใช่มันก็เป็นเป็นเรื่องจริงเนาะใช่ไหม Club Friday มันอ่าเอาเรื่องจริงมาทำอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็แซ่บสุดๆดีกว่าเพราะเขาบอกว่าพี่ก๊อฟพุ่มกับเนี่ยบอกว่าเรื่องก่อนเนี่ยก็แซ่บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่แพ้
เออ อ่าแล้วเป็นเรื่องที่แซ่บที่สุดของเราด้วยเปล่า
ใช่ สุดๆสุดๆแบบ
ก็ก็เรียกว่าแบบว่าไม่เคยเห็นตรงไหนมาเห็นบทบาทตรงนี้ก็คือ
ใช่ใช่ไม่ไม่เคยเล่น love scene หรือบทประมาณเนี้ยมาก่อน
เป็น bad boy เลยปะเนี่ยเป็น
นี่มัน
bad boy ปะเนี่ย
อ่า
เออคนเรามีสองด้าน
อ๋อ
<laughs> ทั้งดีไม่ดีได้ตอน
อ่า
แล้วด้านไหนมากกว่ากันด้านไหนมากกว่าในเรื่องในเรื่องเออ
ด้านไหนมากกว่ากันนะฮะ
ในเรื่องนะเขาบอกในเรื่อง
ด้านไหนมากกว่ากันด้านไหนมากกว่ากันด้านด้านด้านไม่ดี
โอ้โห
<laughs> ใช่เราจะเผยด้านไม่ดีมากกว่ากัน
ต้องรอดูนะต้องรอดู
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครชอบถึงแบดบอยเรื่องนี้แน่นอน
สุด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 ๆแซ่บสุดๆฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วอย่างกับเราสองคนยังแบบว่าแฟนๆยังได้รอรอลุ้นรอติดตามอะไรด้วยกันอีกไหมคะ
คู่ของเราเหรอครับ
อีเวนต์ใช่
จริงๆก็มีงานเรื่อยๆนะครับก็จะมีมีงานอีเวนต์ให้ได้ติดตามกันเรื่อย
เอ่อ ก็มี ครับ ใช่ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่แล้วก็แฟนๆมากกว่าว่าอยากให้เราเล่นคู่กันอีกไหมเรื่องไหนอะไรยังไงครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วย
ๆอ่า ถูกต้องครับ
แต่ก็พร้อมเสมอพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
ก็พร้อมครับใช่เพราะว่าน้องแม็กเก่งมากอยากร่วมงานด้วยตลอดอยู่แล้ว
มีกล้ามงาม
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามดีไหมคะว่าปีนี้มีของออกัสก็มีอีกหลายเรื่องเลยรอติดตามด้วยแล้วของแม็กด้วยอะไร
ครับ
ๆของแม็กก็เหมือนกันครับผมรอติดตามเพราะว่าตอนนี้ก็จริงๆมีโปรเจกต์คุยกันอยู่ก็มีทั้งมีทั้งหนังทั้งซีรีส์ครับก็ฝากติดตามด้วยว่าจะออกมาใน
อย่างเงี้ย
character ไหนบทไหน
ตามเลยครับ
ติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ
Welcome to Star Society.